สวัสดีค่ะป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำขนมจีนบีบใหม่ๆ ก่อนที่จะไปชมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจ้า ก่อนจะไปจะมาเราก็จะต้มอกไก่ก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วเอาไก่ลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำการขูดมะพร้าวนะคะ มะพร้าวป้าอ้วนใช้แบบขูดเองเนื่องจากว่าเขาจะให้ความหอมของกะทิ แล้วก็ความหวานของกะทิมากกว่านะคะ หรือใครไม่สะดวกก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้ค่ะ เมื่อขูดกะทิเสร็จแล้วไก่ของเราก็จะสุกพอดีนะคะนำอกไก่ของเรา เอาออกมาจากหม้อเสร็จแล้วเอามาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้คลายความร้อนแล้วก็ทำการฉีกเลยค่ะ หลังจากนั้นป้าอ้วนก็จะทำการคั่วถั่วเพื่อที่จะเอาไว้ทำน้ำพริกค่ะ เสร็จแล้วนำมาโขลกนะคะ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่ว พริก ผิวมะกรูดนะคะ มาตัดเล็บของไก่นะคะทุกคน เราจะใช้ขาไก่นะคะทำน้ำยาเนาะเพื่อที่จะเอาไว้เคี้ยวหนุบหนับ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าขาไก่มีคอลลาเจนค่ะ ใครที่อยากจะหน้าเด็กก็ทานขาไก่เยอะๆนะคะ ล้างขาไก่เสร็จแล้วนะคะ เอาสะเด็ดน้ำไว้เลยนะคะ ก็จะนำอกไก่ของเรามาโขลกให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เติมเครื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระชายหอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้แนะนำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะมีกลิ่นฉุนจนเกินไปค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ นำอกไก่ของเราเข้ามาผัดนะคะ ที่โขลกใส่กับกระชายตะไคร้ แล้วก็รวมไปถึงหัวหอมค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ วันนี้ป้าอ้วนใช้น้ำมันหมูนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันจ้า ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำกะทิค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ รสดีหมูนะคะ ใครจะใช้เป็นรสดีไก่ได้นะคะ พริกทอดค่ะ ขยำให้ละเอียดจ้า น้ำปลาค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำตาลปึกนะคะ หรือจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แต่เน้นให้เป็นของดีหน่อยนะคะ อร่อยอร่อยเนาะ มันถึงจะทำให้น้ำยาขนมจีนของเราออกมาอร่อยค่ะ พอเดือดนะคะ เราก็จะใส่ขาไก่ลงไปเลยนะคะ ที่เราสะเด็ดน้ำไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ขาไก่ต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ ไม่งั้นจะคาวค่ะ ปิดฝารอเดือด แล้วก็รอตุ๋นไก่ให้สุกนะคะ หลังจากนี้เราจะมาเตรียมแป้งที่จะบีบขนมจีนเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่ป้าอ้วนซื้อมานะคะ เขาขายโลละ 35 บาทนะคะ อยู่ในนี้มีทั้งหมด 1 กิโลครึ่งนะคะ เนื่องจากว่าป้าอ้วนได้แบ่งทำทานไปแล้วครึ่งกิโลเนาะ ทดลองทำให้เพื่อนๆดูนี่แหละค่ะ จะได้รู้ว่าอันไหนที่ทำแล้วมันผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้มาแชร์เพื่อนๆค่ะ ก็คือมีแป้งขนมจีนโลครึ่งนะคะ แล้วก็เติมแป้งมันนะคะป้าอ้วนใช้ตาแมวนะคะ แมวสีแดงๆแบบนี้เนาะ ใส่ครึ่งห่อนะคะ ห่อนี้ 500 กรัมค่ะ หลังจากนี้เราก็จะทำการงมๆซาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันดีค่ะ พักแป้งไว้นะคะ หลังจากนี้เราจะมาหั่นเลือดไก่นะคะทุกคน หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะคะ เพื่อนๆชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จัดเลยนะจ๊ะ เราจะใส่ก็ต่อเมื่อปรุงรสได้รสชาติพอดี แล้วก็ไก่ของเราเปื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเลือดไก่ก็จะต้มไม่นานมากนะคะ พอให้เขาฆ่าเชื้อสัก 5 นาที 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าต้มนานกว่านี้เขาก็จะเปื่อยนะคะ ตอนคนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่ป้าอ้วนไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำเยอะก็อาจจะใส่น้ำเยอะตั้งแต่คราวแรกแล้วนะคะ มาทำน้ำพริกกันเลยค่ะ ตั้งน้ำสต๊อกนะคะ เติมน้ำตาลปึกนะคะ น้ำปลา รสดีหมู ผิวมะกรูด พริก ถั่วบด คั่วบดนะคะทุกคน เติมเข้าไปแล้วชิมรสชาตินะคะ วันนี้ป้าอ้วนไม่ได้ใส่น้ำมะกรูดนะคะ เพราะว่าป้าอ้วนไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รสชาติเปรี้ยวหวานสักหน่อยก็สามารถเพิ่มน้ำมะกรูดได้นะคะ น้ำมะกรูดในที่นี้หมายถึงน้ำที่อยู่ในลูกมะกรูดที่เราหั่นผิวออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอชิมได้รสชาติก็จะยกออกมาข้างนอกเลยนะคะ เพื่อที่จะนำน้ำของเราตั้งเพื่อที่จะบีบขนมจีนค่ะ แนะนำให้ใส่น้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ไฟให้ร้อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักแป้งขนมจีนใส่ในเฟียนเลยนะคะ เขาเรียกเฟียนเนาะ ทางอีสานภาคกลางเรียกอะไรป้าอ้วนก็ไม่แน่ใจนะคะ เพื่อที่จะทำการบีบขนมจีนลงไปในหม้อค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ ป้าอ้วนก็จะเปิดฝาทำการบีบขนมจีนเลยจ้า การบีบนะคะ ถ้ายกสูงเส้นจะเส้นเล็ก ถ้าเอาลงต่ำๆมากเส้นเขาก็จะใหญ่นะคะ เอาลงแบบพอดีนะคะ แล้วบีบลงทีเดียวรอให้เขาฟูขึ้นมานะคะ ฟูขึ้นมาแบบนี้ถือว่าขนมจีนของเราสุกแล้วนะคะทุกคน ระวังให้ดีนะคะ อย่าให้น้ำแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งเนี่ย ขนมจีนของเราก็จะนอนก้นจับกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ ขนมจีนก็จะไม่สวยค่ะ พอสุกแล้วเราก็นำตาข่ายตัวนี้นะคะ ตักขึ้นมานะคะ ป้าอ้วนซื้อมาจากตลาดราคา 90 บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำก็สามารถซื้อมาทำได้นะคะ กินขนมจีนฝีมือตัวเองบีบนะคะ พอตักขึ้นมาแล้วเราก็มาใส่น้ำแรกนะคะ เราต้องเตรียมน้ำทั้งหมดสองน้ำนะคะทุกคน ใส่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ซาวๆ ขึ้นมาใส่น้ำที่สองนะคะ เพื่อที่จะลดความร้อนของขนมจีนนะคะ ทำให้เขาเป็นเส้นค่ะ
เย็นบ่ ฮ้อนบ่ป้า
หลังจากนั้นเราก็จะจับจีบขนมจีนเลยนะคะ เพื่อนๆ จะทำจีบเล็กจีบใหญ่ก็สุดแล้วแต่เนาะ แต่ป้าอ้วนจะทำเป็นพอดีคำนะคะ พอหยิบขึ้นมาแล้วก็บีบน้ำออกเล็กน้อยนะคะ วางใส่ในใบตองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาขยายตัวแบบนี้สักพักหนึ่ง พอเขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่ตัวแล้วก็ไม่คลายตัวจับกันเป็นก้อนนะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นก้อนจนแน่นนะคะ เขาก็จะเป็นลูกแบบนี้นะคะ แบบที่มือเนี่ยป้าอ้วนวางอยู่ที่มือเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ พอทานเข้าไปเขาก็จะจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้มาก็มาวางใส่ใบตองแบบนี้เลยนะคะ เตรียมไว้ทานค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆ จะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ